สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ตอนนี้เขามาหอดงานแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินเลาะดูบรรยากาศ วันนี้เต็นท์เราอยู่ ขวาลำโพงขวาหมอลำนะครับก็ว่าจะเป็นเป็นลำโพงซ้ายคนเบิงเด้อเพลงอีหยังนี่เพลงไอ้สร้างติดลิขสิทธิ์บ่นี่ อยู่ลำโพงนะวันนี้อยู่ติดลำโพงเลย เป็นตะลองปิดขี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยางเลาะก่อนนะครับ เอาเอาเอาโอ้ย
มานี่หน่อย
ไปไหน
มาช่วยกูดูหน่อย นี่ค่ะพรีเซนเตอร์
อีนี่ก็เกาตลอดเวลา
อีเพื่อนมึงบ่ได้แตกต่างจากกูเลยมึงหันหน้ามึงหน้ามึงดู มึงเบิ่งสภาพตั้งหน้ามึงก่อน
เอาไม่โอกาสเพื่อนนะ
มึงเบิ่งไหนสมศรียังคือดีกว่าหน้าเฮาอ่ะ
นามาโอ้อันนี้นามา อันนี้นาคน
โอ
โอ้้ย
ย อยู่เป็นน้ำกันเด้อวันนี้พี่น้องครับ
อีสมศรีอาบน้ำไหมเด้อสมศรี
มันวันนี้มีความแตกต่างในเด้หมากับว่าอาบคนกับว่าอาบ
เออ แล้วนี่คือพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
ป้าสู
เพี้ยนสูกับล้มกูข้างเนาะสู
กูเศร้าจางเรื่องกันนั่งอีกลำเบินโซ่หนายังสิ
เออ
โอ้ยเสียงมึงว่ากูสิได้เป็นนางเอกอยู่
เออกับมันอันนี้ถ้าได้คืนห้าเนาะเพื่อนเนาะ
โอ้ย
สู้กันไปกูแต่เกิดบ่ได้
มาห่างครับเฮียพี่พี่การนี่นะสุรศักดิ์ห้างพี่การนี่ยื้อห้างอันนี้ห้างก็ยื้อมาเนี่ย
ห้างให้
ฮู้บ่ว่าอัน
ว่า
มาที่แรกไปละฟังไหน
ว่างไหน
อีแปมมึงมาที่แรกมึงคือดูดีมึงคืองามแท้ก็เลยว่า แม่จะว่าสิให้ข้อยเอาเวลาใดไปแต่งตัวแต่เวลานอนข้อยก็บ่มีอยู่เลยว่าซั่น
นี่จะเวลาถ่ายคลิป
ผมของหนูนี่ โอ้ย
โอ้ย สวยหลาย
เดี๋ยวมานี่มานี่
ไปไหน ไม่เดี๋ยวนี้ไปเต็นท์เต็นท์ก่อน
แต่งหน้านะ วันนี้เริ่มไว
อาซา จะพี่ออกฉากไหนพวกว่าในเมืองฉากอยู่ป๊าดโอ้โห
เป็นไงครับ
อยู่บนรถเลยเหรอ
แต่ว่าอย่าเอาบัลลังก์หนี้ได้อไอ้ลงมาได้
ป๊าดวันนี้ขึ้นไปอยู่สูงเถอะวะ
ไม่มีที่กางเต็นท์
ไม่มีที่กางเต็นท์โอ้ยแต่ว่าดีนะพี่
นี่เดี๋ยวนอนเลยเหรอนี่
ฝนมาลมมาก็
เปียก
เอาละตันอยู่ใส่บัน
ตันอยู่กับไอ้คุณอยู่ฟังทั้งคุณครับไอ้กับไอ้แซมกับไอ้แซม
อายุคนเดียว โอ้วันนี้อยู่คนเดียวเหรอ
จัดการเลย จัดการเลย จะทำไมจะมาบุกเหรอ
โอเค ใช่เดี๋ยวจะลอยมา
ฮะ
ตอนต้นคลิปว่าหันลืมนึกว่าเจะของกดหยุดคลิปแล้วก็เลยตีลังกากล่องใหม่ อันพี่น้องเบิ้งแรกๆอาจสิวิ่นหัวในเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ ลข้อยกับพอปิดเพลงแล้วข้อยก็ทายเลยแล้ว
มากินข้าว
บอกใส่ก็ได้ได้ล่ะ
ก็ว่าเขาเปิดเพลงอยู่ไหม
บอกได้หลายบอกโดนๆเอา
อ๋อทายทายทายขอสีไหลสด
เอา
มันก็บ่ดีจ้ะ
เพลงยังนี่
ขอฝันว่าหลัง
ขอพระพลัง
เด็ก
หาย
หาน
ตาดำๆ
เออบอกใส่บอกใส่บ่เป็นหยังดอก
ขอพระพลัง ขอพระพลังหานกับติดคือเก่า
จินนาย
ติดติดทุกอย่างเลยตอนนี้
แม่ คอยเพิ่งเห็นพระเจ้าออกแพ็กเกจใหม่บ่
ใช่
นี่
แม่นนะ
อ๋อเบอร์บ่เคยเห็นสีใด
อะไรอ่ะ
สีขาวแหล่สีขาวแดง
สีขาวแหล่
สีขาวเหล่คืออหย่าง
สีไหนมันบาสีขาวแหล่ดิ
สีหยังพีดพีด
ข่อยมีอันนั้นอีกนี่ข่อยมีของเหรียญหลายแห้งมือนี่
นี่หยังล่ะ
เอาอย่างแน่มันเล่นน้ำแน่
น้อย
มีแบบกลมๆเออเออเออ
เจ้านั้นไม่ให้พี่แน่ในเต้น
เอาหยังอีก
มะเขือเทศมะเขือเทศ
โอ๊ยผมว่าแต่แนวเหรียญเนี่ยมันก็เถียนมันเหรียญโอ๊ย
มะเขือเทศ
ส่วนนี้มีแต่ผู้เฒ่ากินดอกข่อยกินมาเป็น
เติมแน่เติมวิตามินแน่
ข่อยเฮือข่อยเฮือ
เออนั่นปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยเรนคืออะไร
เฮือนแหม่
ปิดแล้วปิดแล้ว
ข่อยเฮือนบ่เคยเถียดข่อยละกินบ่เป็น
เอ้า
อาหารอาหารแก่นั่งแก่
เพิ่นเลยสิเลื่อยตาน้ำคลิปข่อยแล้วข่อยแบบ
ว่า
ฮ่า
หยัง
มันนี่ก็จะมาหา
ข่อยหมุนหน้าหมุนหลังอยู่
ฮ่ามาหานี่ก็จะหามาหา
จ้าไว้ไหนล่ะ
ขอทางไหนพี่
เอานี่เนี่ยข้างๆกันนี่แหม่
เต้นตีได้ดอก เบิ่งเอาล่ะ
เต้นสีปากคน
นี่แหม่เต็มข้างกันนี่แหม่
มะเขือเทศบ่
แมน
เทศไต
กินน้ำแรง
อยู่ในกล่อง
กินบ่เบิดเก็บไว้ให้ได้เด้อ
บ่เปิดดอก
มันต้องหิวเด้อ
หาผัวมาเนาะ
ทำมาเนาะ
ฮะอุ้ย
ฮะฮ่าสวัสดีพี่น้องนะนางหลอกหลอกหลอกนางหลอกนะ
มานี่ละว่าฮอดเนี่ย
ใส่ตาเศร้าหลอกไป
เจ้าหลอกเลยพี่ป้อมแปมเอาอันครีมคิวเพียสใหม่ท่า
อืม
มันต้องเอาอหย่างวะวาสลีนเนาะ
แม่นถูออกก็บอกให้มันอันนี้ออกมันก็บ่เฮ็ด
ตุยไว้เลย
อุ้ยแม่
นี่นี่นี่
คอยว่าคอยสิเว้าหยังก่อนคอยแต่งหน้าแม่ เออบัดนี้คอยเสียดออก มันออกมาเป็นขุยเป็นขุยแม่
เออนั่นล่ะ
ก่อนๆแข็ง
นี่นี่เอานี่กินเบิง
ต้องให้มันนั่นชุ่มชื่นแหมแล้วก็จั่งอันนี้ออกกันไปเสร็จตอนนั้น
กินเบิง เดี๋ยวจะเอาลงมาอยู่บ่
ขั้นตอนไปเฮ็ด
ๆเออบ่เดี๋ยวมาแล้ว
อุ๊ยข้างล่างเขามี
ข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่
สตอเบอรี่
โอ๊ย โอ๊ยสตรอเบอรี่
ชุ่มจริง
โอ๊ย สตรอเบอรี่อ่ะมันคอโอ๊ยมันเปียกกินไม่ได้ไม่เอาหรอกอันนี้ไม่เอามันเปียก
เนี่ยพี่น้อง
มันจะได้กินบ่
โอ๊ยสตรอเบอรี่มันเปียกอะกินไม่ได้
มันเปียกเบิดกองเพราะว่า
เราต้องเอา เราต้องเอาซิซูเพะเซ็ต
ยาเสร็จ
เป็นอย่าง
พอสิยำให้มันมันกินบ่ได้
ยัง
ดูดออกมาดูดออกมาเลย
โอ๊ยแม่น่าเกลียดอะ
โอ้ย
โอ้ยก็ว่าอยู่มันเป็นนี่หยัง
เอาอะก็กินสตรอเบอรี่แม่ขนาดพันกินได้เนี่ยเขาเอิญมาแก่เขาเอิญมาเป็นนำสถานการณ์ต่างๆ
เอ้ยขอยออกฉากไหนเจ้าออกฉากไหน
เออนั่นแหละกว่ากับบ่หูอยู่นี่
จักเดี๋ยวว่าสิเบิ่งอยู่นี่
ก็รอลุ้นอยู่
มันสิเบิงนี่คลิปนี้พี่น้องจะอันปวดหัวน้ำข่อยอยู่
อืม
ข่อยว่าจะมาข่อยกดหยุดคลิปข่อยเลยไปกดถ่าย
อุ้ยอยากเป็นดำดงแม่
กล้องข่อยก็เลยตีลังกาหน้าหลังอยู่
แม่ขอยอยากแต่งตัวเป็นดำดง ก็อยากออกสาก็มันยังเวอร์นั่น
เออไปเป็นดำดงเนี่ยมือนี้
เออดำดงผัก
แต่ว่าออกฉากแล้ว
เขามีผักผักไทยห่อกับต้องมีผักอีสานดิอืม
ฉากแรกเมืองสามนและฉาก
มัน มันหันใจใหญ่
ผู้ใดมีไม้ลอยขอยืมแหน่ไม้หูไหม
เมืองสามนก็คือพญาการใช่บ่หรือพญาอาทิตย์
เรื่องสามนปัญญาสิ
มันข่อยเจ้าชาย เมืองที่สอง เอ้า เจ้าคอนเสิร์ตข่อยเพลงสองได้บัดนี้
สวยไหม
สวย
ไม่พอเธออันนี้เธอก็ลงมาไง เธอเสร็จเธอก็ลงมาใช่
ช่วงแรกอย่างนี้เหรอ part แรก กินนั้นเนี่ยมะเขือเทศนี่เอามือกินเบิง
อุ้ยเราบ่กินมะเขือเทศแล้วกินบ่เป็น
อุ้ยมันละแซ่บ
เอาไว้จิ้มแจว
ข่อยว่ามันหืน
ไม่เกี่ยว
อืม
อร่อย
แจวน่ะ เอาจิ้มเบิง
อืม
แกะนี่
อะไรเกี่ยวผมพูดได้มากกว่า
นี่แม่ต้องเฮ็ดผิดนี่เพิ่นคิดว่าข่อยสร้างลายนี่ข่อยสร้างส่งไปสองรูปแต่มันคิดว่าข่อยเฮ็ดลายนี่
จะสรุปได้ได้ใดบัดนี้
โอ้
นี่
ไรนี่มันของ
ไปเอาไล่ใด
เนี่ย
นี่ของข่อยลายพี่ข้างหลัง
งามอยู่ แต่ว่าตุ้งติ้งมันยาว
นี่ลายข่อย <laughs> หรือเฮ็ดไหม
เออ
สวยอยู่
โอ้โอ้พี่น้องคลิปนี้ว่ามีหยังเด้นางสัวกันซื่อๆ
เออ ที่สิที่สิมันมีหยังมาฟังเสียงน้องเบียร์หัวซื่อดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าไม่เห็นนางลงคลิปนานก็เลยให้นั่งเขาคลิป
อืม
เจ้าข่อยเป็นหยังแหม่
อืม
ข่อยละมักคนมาถ่ายเจ้าของแล้วข่อยขี้
คันว่า
อืม
คร้านถ่ายเพราะว่า
คันว่ามาฟังอีเบียหัวนี่พี่น้องคือสิได้ฟังซุมื้อข้อยว่าเพราะ
อีหลี
มื้อนั้นเนาะ
คลิปใดก็มีแต่เสียงมัน
ข่อยควรจะมาถ่ายคลิปข่อยยืนให้กับเจ้าถ่ายประมาณ10นาทีเลยล่ะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
เว้าแม่
ของผู้ใดนี่
ขอน้องโก้น้องหนูว่าฉันว่า
น้องหนูใจหนู
บูเต้
หนูหยังหนูยุ่งหนูย่วงหรือหนูซิ่ง
หนูนี่นั่งคูลุย โอ้ย
ตาสวดพร้อมบ่
เออ ตาสวดนั่นล่ะกูกำลังสิว่า
หนูซิ่งตาสวด
อืม
ดูนี่หนูชิงหนูชิงคักๆมันเต้นอยู่หน้าห้องน้ำว่าสันพละลุนอยู่มันสิได้อาบน้ำบ่
เอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแหมอืม
บริษัทคำกูไม่รู้คำกัดเนี่ย
ลงมาซ้อมเต้นเออ คือยังโฆษณา
บัดนี้เอา
เออ ลงมาซ้อมเต้น
พอสิขึ้นเต้นเมื่อยแล้วเด้บัดนี้
อืม
แม่ทาแล้ว
บ่เมื่อยไปเบียดจะบ่
พอขึ้นหานมันเต้นว่าสันมันเต้นแห้งกว่าอีกคนบ่เขาบ่เมื่อยอีก
ตอนเต้นเพลงหยัง
นะ
อันเขาเปิดเพลงอันเขาเปิดเพลงบอด
เอาซ้อมไว้เพลงหยังก็ตาม
อ๋อ
เพลงหยังก็ตามเต้นเบิด
ตอนนี้เต้นเบิร์ด
อืม
จะเบิ่งข่อยสั่งมันไปซื้อข้าวสามชั่วโมงได้จังได๋กิน
อืม
เจ้าหน้าสู้กับเป็นบ่าแต่ผมมาหาสองคนนี่ดูดูอีหลีอะ
อ้าว
มันบอกจักหน่อยเด้มันเป็นแล้ว
อย่าว่ามันก็มานอนอยู่นี่หมดมือหมดเว้นน่ะล่ะ
ตอนนั้นกูกับสิเป็นแล้วคือกันนี่
บ่แม่นเป็นเลยพี่ไอ
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
ไอ้รับไปใช้บ่เห็นหน้าแล้วอะ
แล้วงานถ่ายคลิปอยู่
ปาด
อีหยัง
ไอ้ว่ามันอันกล่องไอ้อันสดพี่
อุ้ย
สดมากคัก
ก้อยแค่ก้อยข่อยยังสดอุ้ยก้อยเท่านั้น
ก้อย
ก้อยข่อยยังสด
ก้อยแบบนี้บอ
เห็นบ่แต่ทำนี่ก็ไหลแล้วหาดแล้ว
เออนี่ก้อย โต๊ะก๋วยเตี๋ยวหนังงานข่อยยางพานหอมหอม
อุ้ยชี้ไก่อันร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแหม่ก็แซ่บบักคัก
เออก๋วยเตี๋ยวเรื่องหากินง่ายอยู่ดอกในกรุงเทพเพราะมันหลายร้าน
อยากกินจัง ใช่ แต่ว่า
คลิปข่อยพอแปดนาทีไปแล้วนี่
ถ้าถ้ามันใกล้อะก็นี่อยู่นะ
พี่น้องบ่มีหยังเดะคลิปนี้ย่างนางโสกันซื่อๆ กินข้าวบ่แล้วแม่นบ่นี่
กินแล้ว
กินนี่นี่บ่
กินแล้ว
ตอนมื้อนี้คือนั่งอยู่ข้างลำโพงเลยเด้
ไอไปนางกินอยู่หน้าตลาดคุณ
โอ้ยอย่าลอง
ทางร้านตำฮุงเลย
อย่าลองผิดคีย์เด้อมื้อนี้
เออ
อยู่ข้างลำโพงโพด
อุ้ยข่อยอยากใส่ฟิลเตอร์ให้เจ้าของได้ปะ
หามันสิถ่ายล่ะ
ผู้ใดมาถ่ายรูปน้ำหนาหัน
ถ้าก็ต้องถ่ายในแอปอันนั้น
มื้อวานบ่มีไผขอถ่ายรูปน้ำข่อยปานใด
ถ่ายในแอปต้องมันจะได้มันจะได้ทีละสามนาทีสามนาที
ข่อยเว้าไว้ว่าผู้ใดมาถ่ายรูปน้ำข่อยซูมข่อยหักโอ้ยข่อยสิบอก
ได้เยอะ
ข่อยหน้าหลอกเมื่อวาน
จอหมู่ว่านมานหมาน
เอ้ยเขามีแต่คนหมานแต่ข่อยบ่หมานคนเดียว
จริง เออคือมีแต่คนหมานแต่ว่า
ตั้งแต่ขึ้นหานมาบ่เคยได้ตีบหลายปานนี้จักเทื่อ
จักว่าล่ะ
เจ็ดแปดร้อยนี่ละ
เจ็ดเป็นร้อยถือว่าหลายอยู่
อันนี้หลายสุดแล้วเนี่ย
แม่นถือว่าหลายเด้อ
เออ
ถือว่าได้อยู่หมานอยู่โอ้ย
วัน
ไอ้ได้เท่าไหร่วะสี่ร้อยสี่ร้อยมาได้เงินมาได้มาไล่อันน้ำมันพอเอกเดี๋ยวลงมาก็ได้เงิน
วัน สองร้อยบ่บูเมื่อวานฮอดบ่บูสองร้อย
เออพอหักไม่หักเพิ่นฝากมาให้ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง
บ่เคยมีผู้ใดเอิ้นหลายปานนี้พี่น้องเมื่อวานโตะ มื้อนี้สิน่าลาบ่บุล่ะ
จากคือกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีผู้ใดมามื้อนี้ก็อย่าให้เอฟยอดหน้าลาเด้ออย่าให้ลายืนเต็บเสพอยู่เด้อ
เนาะก็ยังว่า
จดจำหน้านี้ไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักจะไปแต่งหน้าเลี้ยว เอาพี่น้องคลิปนี้นำลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
อือฮึเริ่มแล้วนี่เพราะว่า ออกฉากแรกนะคะ
จะออกฉากแรกเด้อ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะว่ามี
อันนี้ออกฉากสองนะครับ จะไปแต่งหน้าแล้ว
เอา
บ๊ายบาย
อย่างค่ะว่า
เอา
น้องหมวยบ๊าย
มีอย่างหลายนะคะ
ไอ้
บายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะพี่น้อง
บ๊ายบาย
เอาไอ้
เก้าวันเก้าร้อยวันนี้เท่าไหร่
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
วันนี้บัตรหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะคะ
โอเคบ๊ายบายครับ
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของ.